สวัสดีเหล่าพ่อมดแม่มดทั้งหลาย ฉันศาสตราจารย์เจนิวา บินส์ ทายาทคนเดียวของศาสตราจารย์คัสเบิร์ต บินส์ ผู้เป็นอาจารย์ประจำวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์แห่งฮอกวอตส์แห่งนี้ วันนี้ฉันจะมาสอนประวัติศาสตร์เวทมนต์ เอาละวันนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันก่อนดีกว่า วันนี้เนื้อหาของเราจะมาพูดถึงเหล่ามักเกิลที่มีความสามารถเก่งกาจเปรียบเสมือนพ่อมดคนหนึ่งที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์และวิธีการมากมายทำให้สร้างสิ่งมหัศจรรย์กับโลกของเราได้ วันนี้เราจะมาในหัวข้อของการต่อสู้กับเชื้อโรค ด้วยวิธีอันแสนมหัศจรรย์ของเหล่าพ่อมดแม่มดในโลกแห่งความเป็นจริง แน่นอนว่าช่วงนี้เราต้องเผชิญกับเชื้อโรคอันน่ากลัว อันมีชื่อว่าโคโรนาไวรัส เจ้าไวรัสตัวนี้มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก และแน่นอนว่าก็มีเหล่าภาคีที่ได้คิดค้นวัคซีนขึ้นมา เพื่อให้พวกเราได้ใช้ในการป้องกันตัวจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น วัคซีนเหล่านั้นมีหลากหลายรูปแบบ และล่าสุดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของโลก นั่นก็คือ mRNA วัคซีนนั่นเอง จริงๆแล้วเจ้าวัคซีน mRNA นี้มันก็เป็นนวัตกรรมที่มีมานานพอสมควร มันเริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปี 1989 มีการศึกษา มีการค้นคว้า พัฒนามากมาย จนสุดท้ายเริ่มใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ เมื่อปี 1995 และล่าสุดในปี 2020 ก็ได้มีการนำเอามาใช้สำหรับป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา หรือที่เรารู้จักกันดีในโรคของโควิด-19 นั่นเอง แต่ก่อนที่จะมีการพัฒนามาจนถึง mRNA ได้อย่างทุกวันนี้นั้น ก่อนหน้านั้นเหล่ามักเกิลทั้งหลายได้มีการต่อสู้กับเหล่าเชื้อโรคอย่างไรบ้าง เราจะมาเรียนรู้กันในวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์ แต่วันนี้เวทมนต์ที่เรียนจะไม่ใช่เวทมนต์ในฮอกวอตส์ แต่จะเป็นเวทมนต์ในชีวิตจริง ที่เราใช้เรียกเปรียบเทียบนวัตกรรมอันน่ามหัศจรรย์นี้ว่าเป็นเวทมนต์ของเหล่าพ่อมดนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้ว ให้พวกเจ้าตามไปดูในแผนที่ด้านล่างได้เลย